โอ้โห นี่เป็นเหรียญ5 บาทรุ่นเก่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ผมแหมพอดี ผมเพิ่งไปค้นเจอมาอีกแล้วครับ อันนี้เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 7 นะครับ ด้านบนเหรียญนะครับ จะเขียนคำว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์นะครับ มหาประชาธิปกนะครับ หรือว่ารัชกาลที่ 7 นะครับ นี่แล้วด้านล่างของเหรียญนะครับ จะเขียนเป็นวันที่ 10 ธันวานะครับ 2,500 เอ๊ะ 2475 นะครับ นี่ด้านล่างนะครับ ผิดถูกประการใดผมขออภัยด้วยนะครับ นี่ แล้วก็พลิกกลับมาเป็นด้านหลังนะครับ จะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 7 นะครับ และด้านบนเหรียญจะเขียนเป็นคำว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็ปีพุทธศักราช 2523 นะครับ ก็เป็นตัวเลขไทยกำกับไว้นะครับ แล้วก็มีด้านล่างนะครับ จะเขียนว่า 5 บาทนะครับ เป็นตัวเลขไทยอีกเช่นเคยนะครับ และเหรียญนี้นะครับ น่าจะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายากและน่าสะสมครับ